สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปนะคะ วันนี้จะมาร้อยไหมที่นิติพลคลินิกค่ะ รู้สึกว่าตรงนี้หน้ามันหย่อนคล้อยนิดนึง อยากให้หน้าเป็นรูปตัว วี ค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นิติพลคลินิกค่ะ
สวัสดีครับหมอมินนะครับสาขาลพบุรีสระบุรีนะครับของคุณป๊อปนะครับจะมีแก้มด้านข้างนะครับที่หย่อนคล้อยลงมานะครับวันนี้หมอจะทำการร้อยไหมนะครับเพื่อเป็นการยกหน้าครับให้รูปหน้าดูเรียวขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าก่อนและหลังทำจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ ครับและนี่คือผลลัพธ์จากการทำร้อยไหมนะครับ จะเห็นได้ว่าแก้มสองข้างดูกระชับขึ้นแล้วก็ยกขึ้นนะครับจะมีอาการบวมได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับแล้วอาการบวมก็จะหายไปก็จะเห็นว่าหน้าของน้องป๊อปก็จะมีความกระชับขึ้นหลังจากนั้นครับผม
ตอนนี้ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ รู้สึกว่าหน้าได้รูปมากขึ้น กระชับ แล้วก็ไม่หย่อนคล้อยแล้วค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่มานิติพลคลินิกค่ะ